พวกผมไฟคลิปเสียอีกแล้ว คือต้องกระจายนะคือมันจะไฟคลิปคลิปเสียสลับสลับเพราะนั้น ผมจะไม่พลาดแล้วนะถ้าพลาดก็ขอโทษด้วย ครับเนี่ยได้พิมพ์ว่าทำไม มาเฉลย นี่ครับผม การได้ได้ส่งให้กับ อ่า ทีมงานครับเขาก็ให้มาครับก็ได้ยายพีอะไรต่างๆนาได้ถังลาวาครับตอนเลขสี่สิบสี่นะ แต่ว่าไม่จดเอาไว้บางส่วนครับ ไม่ได้จดเอาไว้บางส่วน แล้วก็นะก็ไม่ได้จดไว้นะครับบางส่วน ก็ได้หีบสมบัติครับก็ นี่มีแบบนี้ นี่นะครับอ๋อนี่ครับคุณนะ ทีมงานคือ ครับ แล้วก็อันนี้เพียสองอันแต่ว่าได้จากไหนได้จากที่เลือกเลขแปดฮะ ได้ทองยี่สิบก้อนกับคุณเหล็กสองอัน มา ไฟที่เสียประจำ ก็ได้ปะ เราต้องการทำ เฮ้ยทำหมวกเหรอ ก็โอเคนะ ผมว่า จะเริ่มทำการทำอย่างนี้ละ จะเริ่มทำนา แล้วก็เราต้องการดินมากๆการที่จะหาดินได้เนี่ยเราต้องมีพลั่วใช่ไหม เรามีพลั่วอย่างนั้นเหรอ ก็ทำพลั่วแค่หินพอแล้วก็มีพลั่ว แล้วก็เอาพลั่วออกมาเอาพวกเก่าก่อน นี่พวกใหม่กันพวกใหม่กัน
แขนข้างนี้หายปวดไปตั้งนานพักนี้ปวดไหม
แล้วก็ เอาถาดกับไว้ตัวแหละ จะเริ่มสร้างอะไรละ ขึ้นมาเหมือนกันโอ้ my god เผาตัวเองเผาตัวเอง เผาตัวเองเผาตัวเองเผาตัวเอง เผาตัวเองเผาตัวเอง โอ้เอาลงน้ำจบแล้ว
เขาให้ดูที่เขากิน
เผาตัวเอง
เออ ปวดไปข้างล่าง
น้ำอยู่ใกล้ๆไม่ลง สุดยอด
ปวดเอ้ยไม่มี
มีเงินไหม ไม่มีเอานี้ เอ๊ะหรือว่าเราสามารถทำนี้ได้ ทำไม่ได้ด้วย เจอแล้วกันมี smoker ไหม ต้องทำ smoker ได้ไหมเนี่ย หนึ่งที่สงสัยหนึ่ง ใช้เตาเผาอ่ะ เออทำได้ มา มาเลย เออไว้ทำอาหารล้วนนะฮะ ยังไม่ค่อยมีอาหารเท่าไหร่ เออ ไหน อืมจะจับแซลมอนกินก็ดีนะ ดูไปดูกัน จริงเข้าทางนี้ได้นะมอนอะ เฮ้ยช่างมันแล้วกัน
ใช่
โอ้ my god ปกติเนาะแต่ได้เสียงหวานโยนด้วย
ในพ่อบอกแล้วเขานั่นแล้วเหลือกว่าจะเสร็จตั้งเก้าโมง
ปึ้งปึ้งปึ้ง เฮ้
เก้าโมงห้าทีสิบนาทีแล้ว
ปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนั้นแหละ
เสริญ แล้วก็
พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วด้วย
เขาคิดที่นั่งรถไฟแล้วเดี๋ยวเขาไปกับเขาใช่ไหม
ต้องรีบหาดิน โอเค
ไม่เอารถไปไปใช่ไหม
ตามสบายถ้าจะตกแล้วอะ
เขาก็กินกาแฟเขาก็ไป เสร็จแล้วหลังจากทำมาเขาเจอแกงใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยเข้ามาขายให้ตัวเองนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่ว่าเขาเริ่มทำ
ที่มัน ดังลั่น
อาจารย์เสริม
เฮ้ยมันไม่ลั่นตกเฉย
แล้ว
อืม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 
มา เจอกัน
โอ
แล้วอาจารย์เสริมอาจารย์ก็อาจารย์ก็ตามมา
้ไปก่อน Enderman เท่านี้ด้วย มี Enderman เท่านี้ด้วย
เขาเขาแวะกินกาแฟกันไง
ก่อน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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวนี้ไม่มีนั่นอีกทำไม่มีนั่นอีกเตียงไม่ได้อีก
น่าจะตามกันมาที่ไหนได้ไม่ไงตามมา
เดี๋ยวทุบเตียงนี่มันทำไมเตียงตัวเองทำไมอ่ะ
เขาก็เลยไปนั่งรอ
สงสารเตียง เตียงโดนทุบ ทุบไปสงสารมันทำจะอะไร
เขาก็ถามก็มองหามันไม่เจอไง แล้วเขาก็ทำให้แบบไม่ไม่ไม่
อ๋อเออเออมันแค่รีชูเปล่าพอเฉย ปึ๊บอืม เจ๊มันก็
เขาถึงนี้เขาจะได้เดินทางเลย เหมือน
อืม ใช้เอ็กวดแม่งเลย โอเค เอ้ยเดี๋ยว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  มาทำฟาร์มดีกว่า
กี่ทุ่มแล้วยะ แม็ก มันเพิ่งจบเหรอ อืม ก็ยังไม่ อืม
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ห้ามหาเมล็ด
แต่ก็เลิกทาคุณคนนี้มาทาถ้ามันไม่ได้
จึ๊บ จึ๊บ
ทา
จึ๊บ
คุณไม่ได้กูเลยนะ
จึ๊บ แล้วก็
อืม
ประมาณนี้ก็น่าจะได้
มันไม่ทา
จึ๊บ อุ๊อุ๊ Enderman เฮ้ย ไหนอะ
อุ๊ย สี่ทุ่มแล้ว
โอเค โอเค เดี๋ยวได้เป็นตรงนี้ก็โอเค ตบตัว ทำไมตอนต้องป่องต้องป่องนี่คืออะไรนะ โอ้ย อืม โอ้ยตุ้มป่องตุ้มป่อง เฮ้ยวันนี้กะจะฆ่าน้องแมนว่ะ เห็นนั้นมาแล้วมันน่าฆ่ามาก ผมว่าเราต้องทำดักเหล็กแล้ว พร้อมสู้เขาจริงทำดาบพิษได้เลยแต่ว่าแบบ อยากจะบอกว่า ครับเขาบอกว่าจะมี challenge ทุกคลิป เราว่าเรารอ challenge ดีกว่านะ เราล่าเรารอ challenge ดีกว่า ก่อน นี่มันก็อันตรายอยู่ดีอะ ก่อนก่อนเออ ไม่โดนแล้วแหละเอาจริง ถ้าโดนแล้วไม่รู้จะว่ายังไงละ Enderman อยู่ไหนอะ เฮ้ยปกติมันมี Enderman ในก่อนเนี่ย จำได้มันมี Enderman ก่อนนี้ เราต้องเราต้องประหยัดละ ต้องเป็นครั้งหนึ่งแล้วกัน ทุกก็เกิดมาก็ ก็พอสมควรนี่นะ อืมอืมไม่มีประโยชน์ ต้องเอาเจาะแทงแบบนี้ มีประโยชน์แหละ เฮ้ยอันนี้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 โอ้โอ้โอ้ใครพูดเนี่ย ก็มีแค่เราปะฮีโร่บายเหรอ เฮ้ยหายตัวได้ว่ามันจะอยู่อีกฝั่งของเกาะหรือเปล่า มันหายตัวได้เนี่ย มันอยู่อีกฝั่งไง เจอ เฮ้ยเฮ้ยปากกลัวกัน อู้ เฮ้ยปากกลัวสวยแฮะ อู้ โอ้ยรองเท้า เป็นไงบ้างลูกพ่อ คุณลุงทำลูกใหม่แล้วมั้งเนี่ย ลูกใหม่ต้องนับหนูแล้ว ลูกใหม่ต้องนับหนูแล้ว ไอเนี่ยขัดขวางตา เนี่ย ลุงคนนะคะทำการข้ามช็อตนี้ไปแล้วกัน ผลสรุปมาแล้วจ้า เลขยี่ห้าไม่ได้อย่าหลีกเยอะฝาคิวคืนของสองชิ้นแล้วก็ได้หินมาสามสิบเก้าชิ้นก็คือสองของ ที่มันไปก็คือเนื้อซอมบี้ นะ ก็ไม่เป็นไรประโยชน์อ่ะก็ได้เพชรเข้ามาเจ็ดก้อน แล้วก็ ก็ได้ลูกใหม่นะครับนี่ลูกที่ใกล้พังแล้ว โอเค เออเราลืมเอาหินสามสิบก้อนมาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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  หินสามสิบก้อนห้าล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าทำให้ฉันตกหลุม โอเค ไหนหินสามสิบก้อนข้าล่ะ ยี่สิบเหรอ สามสิบ เออใช่สามสิบ ถ้าดาวนี้มาสิบ ไม่ได้โกงนะถือว่าเป็น challenge นะ มาผลสรุป ดูกันว่าจะ craft อะไรกันบ้าง Let's go
เฮ้ย
มา มีเพชรสามสิบก้อน ทำของคลาสสิกทำจากเพชรก่อนเลย ดาบ pickaxe ส่วนเราจะทำการ ทำอะไรอีกไหม ไม่ทำแล้วเราจะเก็บเพชรสามก้อนนี้ไว้ ใน อนาคต อ่อนโยนตะอ่อนโยนตะ มา เลือกก่อนนะหมวกนี้
โผล่มาแล้วกูได้โดนด่าแน่
ทำอะไรมา โอเคครับประมาณนี้นะสำหรับ ของนี้ครับ นี่ก็ขอไปอ่านด้วย นะครับ อ่าผมมีถังลาวา เอามาผสมกันก็เป็น obsidian อ่อนโยนตะอ่อนโยน